สวัสดีค่ะมาพี่น้องกินปูม้า เดี๋ยวมันไปเห็น ยำปูม้ายั่วๆจ้ามาเด้อ โดนโดนแล้วไม่ได้กินปูม้าพี่น้อง มันบ่มีขายจนโดนมันก็สิมีมาขาย อืม หัวไชเท้าจ้ะ รสชาติเดียวกัน ตระกูลเดียวกัน ปักพริกขี้หนูแดงบ่มีพี่น้องเลยบ่แดงแดงบ่งาม มีแต่สีเขียว อันนี้บักพริกชี้ฟ้าใส่แทนเพราะมันมีสีสัน นำใส่ข้าวโพดกับมะม่วง ใส่หอมดอง บ่มีไข่ดองคือของของอยู่เมืองไทยเนาะอยู่เมืองไทยไข่ดองแดงจิ้งครึ่งจิ้งคิงอยู่ เป็นตาแซ่บ ว่านจะบ่สดสดอยู่จ้ะเนื้อหลายๆ เดี๋ยวถ้าอาทิตย์หน้ามันเอามาอีกสิมาดองน้ำปลาอยู่บัด เฮ็ดปูนอกน้ำปลา เดี๋ยวที่หน้าสิลงไปเบิ่ง ร้านจีนจ้ะ อืม โอ้เสียงรถพี่น้องขอโทษขออภัยหลาย บ้านติดถนนกันสิล่ะ มะม่วงเฮิม อืม แซ่บแซ่บแซ่บโดนๆกินได้กินยำปูม้าก็แซ่บพี่น้อง อืม น้ำปลาหน่อย ดูแต่น้ำ <laughs> ดูแต่เนื้อมัน อืม เสียงแจ๊ะแจ๊ะพู้นแหล้วเจ้าเอ้ยใส่ไม้กิน อืม โอ้เสียดายเนาะมีไข่เนาะโอ้ย อยากเมา อืม เนื้อไหลดีพี่น้อง คุ้มอยู่คุ้มอยู่ พี่น้องถามมา หอมต้องซื้อใจใส่ เมืองไทย บ่แน่ใจกันได้จ้ะ ใน วิลล่าน่าจะมีจ้ะ วิลล่าที่เอ่อ โลตัสพวกเนี้ย จะอยู่แผนกพวกของของดองกับพวกบักแตงดองบักพริกดองอะจ้ะ ลองมา ลองหาเบิ่งได้จ้ะบ่แน่ใจกันว่ามีบ่ อุ้ย บ้านเฮาจานซ้ำนี่สิ สิบ่สี่ห้าร้อยเพิ่นว่าพี่น้อง ยำปู ของทุกมื้อนี้บ้านเฮาบ่ถูกๆเด้อจ้า มีแต่แนวแพงๆ <laughs> ยิ่งไปอยู่นำสถานที่ตอนข่อยกลับบ้านงวด สี่ปีที่แล้วไปพักโรงแรมอยู่ โรงแรมยังอยู่ตรงข้ามกับสนามบิน ขึ้นศาลาพานลอยมัน ไปสั่งเบียร์สิงขวดน้อยขวดหนึ่งสองร้อยบาท <laughs> สองร้อยสี่สิบบาทเนาะ เป็นชาติน้ำแหละเนาะสถานที่เพิ่นเนาะ ค่าโรงแรมสี่พันคืนหนึ่ง ของแพงเงินบ่ขึ้น ผู้ขึ้นก็ขึ้นแต่คนรวย <laughs> ของอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ ได้บ่เท่ากัน ผู้รวยเราก็แฮ่งได้ง่ายได้เงินน่ะคนรวยเราก็ได้มาง่ายง่าย ได้หลายพร้อม คนจนเห็นเฮ็ดเท่าใดแฮ่งจน แฮ่งเฮ็ดแฮ่งจนแฮ่งสิเก็บเงินแฮ่งจนแฮ่งมีแต่เรื่องมาหา มีแต่มีแต่เรื่องแต่เงินออก บัวลาย บัวลายพาชูมา มันไม่มีอีบัวลายตัวเดียวนะเนี่ย อีบัวลายเป็นรักมิสมุนป่ะ คือผู้ใส่เนี่ย มันบินคู่กันไป หรือว่านางจะ ทำการรัฐประหารหรือเปล่า <laughs> นางมีสมุนมาแล้วนะเห็นไหมเนี่ยมันจะมายึดบ้านเจนนี่หรือเปล่าเนี่ย เห็นอีบัวลายสองสามตัวแล้วกับน่ะอีบัวลายกับสมุนมันมันแสดงว่ามันกำลัง ก่อตั้งกองทัพอยู่ ไม่ได้ซะละเดี๋ยวต้องส่งนางกลับละ สนามบินก็มาเปิดได้เถอะ มันนั่ง มาจอบฟังเขาเมา ว่าหยังกูดิว่าพื้นหยังกูอีเจนนี่เมื่อสิวาดินะอีบัวไหล ตบปากกับที่บัวไหลเมื่อเอิญอีนะ ต้องเอิญเจสิจ้า เฮ้ยยังไงยังได้ข่อยอยู่บ่เจกันสิว่าดิเนาะอีบัวไหลวะ กล้องไม่เห็นมั้ย นั่งอยู่นั่น อืม เก้านาทีแล้ว ข่อยสิไปแล้วเด้อบัดนี้ขอยบ่อยากมันยาวเกินยี่สิบนาทีพี่น้อง อืม ว่าแม่ มันก็สิหมดแล้วล่ะจ้า มึงอย่ามายึดบ้านกูนะอีบ่ไหล ไปแอบมีสมุนนี่ หรือชู้มันก็ไม่รู้ ผู้ชายมั้งผู้ชายนางมั้ง อืม อืม ไปแล้วพี่น้อง จะเล่ม ยี่สิบนาทีเป๊ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ subscribe แล้วก็ทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อคลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า love you all bye.